สวัสดีครับก็อยู่ผมช่องPAYA GOTนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับ เราก็จะมาแจกวาร์ป ตำรวจอินโดนีเซียนะครับที่น่ารักที่สุดใน TikTok ตอนนี้นะครับที่เป็นกระแสตอนนี้นะครับก็หลายคนอยากได้วาร์ปนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกวาร์ป IG แล้วก็ TikTok แล้วก็คลิปเต็มของคุณตำรวจนี้นะครับผมก็คลิปเต็มใน YouTube นั่นแหละครับเดี๋ยวคลิปเต็มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมนะส่วนวาร์ปอยู่ในคลิปนี้นะครับผมให้เครดิตทุกคนนะครับผมก็นะครับขอเล่านิดนึงนะครับผมก็ตำรวจคนนี้ก็คือไปจับเด็กแว้นอินโดนีเซียนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับผม ไปจับเด็กแว้นนะครับ แล้วถึงนาทีที่30ใช่ไหมครับที่ผมไปดูคลิปมา นั่นแหละครับที่เขามาลง TikTok ก็ทำให้ยิ้มแบบน่ารักมากเลยนะครับผมก็นั่นแหละครับคือ ก็ลง TikTok เยอะมากเลยนะครับผม ก็นี่นะครับคือ วาร์ป IG นะครับผม ไปติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ วาร์ป TikTok นะครับผม วาร์ป TikTok มาครับนี่นะครับคือวาร์ป TikTok นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามเขาเยอะๆนะครับผมไม่รู้ว่ายิงช่องจริงหรือช่องปลอมนะครับผมนะก็ขอให้เป็นช่องจริงแล้วกันนะครับผมไป สืบค้นหาข้อมูลมาอย่างน่า <laughs> ก็ขอโทษนะครับลิ้นพันก็อย่างหนาแน่นนะครับผมก็ นั่นแหละนะครับก็อย่าลืมกดติดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับหรืออยากให้ผมไปหาวาร์ปหรือหาข้อมูลของคลิปไหนก็แท็กผมใน TikTok ได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้นะครับก็โอ้คุณตำรวจอินโดนีเซียนี่แบบผมอยากไปเป็นเด็กแว้นที่อินโดนีเซียมากเลยนะครับก็ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ เครดิตคลิปเต็มก็อยู่ใน ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมเป็นลิงก์นะครับก็ ดูเอาได้เลยนะครับไปดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมอยากให้ผมทำหาอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์นั่นแหละนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปแล้วกันนะครับไปบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ